สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อพ่อแม่ซี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อนี้นะครับ มาเว้าพูดคุยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะอะไรอุ๋งอิ๋ง ถึงได้รำถวายเสียง หลวงปู่ศิลาครับ หลายมื้อที่ผ่านมาครับพี่น้อง ต้องบอกว่ามีเหตุและผลที่จำเป็นจริงๆ นะครับที่ทางอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ต้องไปรำถวายเสียงหลวงปู่ศิลาครับ เรื่องแรกนะครับนั่นก็เป็นการ นะครับ ที่ทางบอสโจ และก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคน นะครับ รวมถึงทีมงานนักแสดง ที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่กำลังสร้างหรือว่าหนังกำลังสร้างอยู่นี่แหละครับพี่น้องนั่นก็คือคายอ้อครับพี่น้อง บอสโจนะครับได้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งพระเอกนางเอกนะครับ พร้อมทั้งครอบครัวของบอสโจ นะครับลำเพลินลำแพนซอนุชบอสโจและอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทีมงานชาวคณะทั้งพระเอกนางเอกนี่แหละครับพี่น้อง พร้อมด้วยนักแสดงคายอ้อ ไปกราบขอพรหลวงปู่ศิลานะครับ ซึ่งนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทางบอสโจนะครับได้นำ บทหนัง นะครับ ถวายหลวงปู่ศิลาเพื่อเป็นการเจิม ให้เป็นสิริมงคล กับตัวผู้สร้าง ทีมงาน ทุกท่านที่ลงทุน ทีมงานนักแสดงทุกคน ให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้ทะลุแปดร้อยล้านก็ว่าได้ครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนาะ เป็นเรื่องที่ คนหมอลำสร้างเองครับพี่น้องคนหมอลำสร้างเอง ว่าพูดคุยถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับ คายอ้อ จึงได้นำบทมาถวายกับหลวงปู่นะครับเพื่อเป็นการเจิมให้เป็นสิริมงคลนะครับให้สร้างออกมา เป็นที่ประทับอกประทับใจของ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนทั่วโลกก็ว่าได้ครับพี่น้อง ซอยกันครับผลักดันสนับสนุนหนังเรื่องคายอ้อครับ ซึ่งในเมื่อนั้นครับทางบอสโจนะครับก็ได้นำ ลูกลูกชายเนาะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือน้อง YouTube ไปให้กับหลวงปู่เจิมและกับปู่แค้นให้ถือว่าเป็นสิริมงคลอีกอย่างหนึ่ง นะครับถือว่ามีบุญหลายครับพี่น้องเกิดมา ปุ๊บนะครับเกิดมา ก็ได้มาพ้อหลวงปู่ นะครับ ที่เป็นการเจิมและกับผูกคอต่อแขนให้กับทางน้อง YouTube นำนะครับ ถือว่าเป็นมงคลอีกอย่างหนึ่งสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับทางบอสโจพร้อมนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือทางอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ถึงแม้ว่าอาการ เจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้นะครับ ถือว่าดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ได้มีส่วนร่วมนะครับ ส่วนร่วมในการ รำถวายเสียงหลวงปู่ศิลานำ เหตุผลหลักๆนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทางอุ๋งอิ๋งได้รำถวายเสียงหลวงปู่ศิลานั่นก็คือนะครับ พี่น้องยังจำได้บ่ครับว่า ทีมงานนะครับ ที่ลงทุน หรือว่านายทุนก็ว่าได้เนาะ ที่สร้างหนังเกี่ยวกับ คายอ้อครับพี่น้อง หนึ่งในนั่นก็คือ อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ ก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมลงทุนคือกันได้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ หนังเรื่องคายอ้อ ฝากกับพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับ ทั้งประเทศและทั่วประเทศนะ ให้การสนับสนุนนะครับ ถือว่า เฮาเฮ็ดให้อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาถึง ความสำเร็จในการมีบ้านมีรถมีที่ดินแล้ว บัดนี้นะครับ มาเบิ่งว่า หนังที่ อีหลา ลงทุนร่วมกับพ่อโจ นะครับ ลงทุนร่วมกัน ถึงสิมากสิน้อยก็ตามนะครับ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน ในการสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมา ฝากกับพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ให้หนังเรื่องนี้โด่งดัง แปดร้อย ล้านเป็นอย่างต่ำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่แหละครับเป็นจุดหนึ่งที่อุ๋งอิ๋ง ต้องรำถวายเสียงครับพี่น้อง
กราบนมัสการหลวงปู่ศิลาจารกะ สวัสดีบัวเอฟซีนะคะได้อีหลาน้องวินเพชรบานแพงค่ะ
อีหลาผู้น้อยยืนซะเป็นอย่างหลวงปู่อนุญาตให้ลูกหลานยืนเนาะเอายืนซะอันแฟนคลับอยากเห็นนะให้ผู้น้อย ยืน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 ถวายเสียงได้ยืนได้เพราะเป็นอย่างดอก เออยืนได้อยู่ เออยืนด้วยเอออนุญาตหลวงปู่อนุญาตลูกหลานเด้อ เออเอาถวายเสียงแบบนี้เอาจักสิบงานเพลง เอา เออเอาจักเพลงก็ได้ เอามาแข่งกันมาอีกเอาไปนี่ยังอยู่หันต่อไปใช่ไหม เอาแค่นี้บ่น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นตะลำล่าตัวนี้เนาะมีแค่ เอาเยอะอย่าง เป็นอย่าง
ลำ
สดๆนี่นะ
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอย หอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นอ่านมาไอส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอ เมื่อนอรออายบ่เห็น เหงื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือคือก้อนขี้ถ่านไฟลน สำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คน เคยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสะบัดอยู่ทางหานวันคิงอายบ่สิ่งใจส่งมาหาวาสนาเอาน้องเราก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลงหักนาง แต่พอเป็นยังซาพลาของเฮามันดอยอายไปลอยลอยทิ้งนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตัวลาอายจังมาอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนเอาตอนอ่อนตอนอ่อนสอนนำเขา อยากเศร้าลำคืนมาบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู้แหงไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาได้ผู บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคนละน้องคอยหาอยู่ยิ้มไม่อยู่ แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเขาบอกว่าไงเด้อลาลืมอายกาบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องว่างบ่ไหลลางเป็นทักชายตายเป็นพี่น้องกะสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกะสิก่อนเคียดเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องเป็นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเอ
ปรบมือดังๆโอ้โหความก็จำเป็นนะวันนี้ <laughs> นะใครอยากจะฟังนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบเต็มรูปแบบสามคืนซ้อนๆต้องให้ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อถึงแปดร้อยล้านนะปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนะ